การตั้งค่าและการทำงานของเมนู 1. หมวด อุณหภูมิร่างกาย ห้อง หรือพื้นผิว กดปุ่มสแกนเพื่อเปิดเครื่อง กดปุ่มหมวด เพื่อเปลี่ยนอุณหภูมิระหว่างร่างกาย ห้อง หรือพื้นผิว ตรวจสอบดูให้แน่ใจว่าอยู่ในหมวด Body เมื่อวัดไข้ 2. สัญญาณเสียง กดปุ่มสแกนเพื่อเปิดเครื่อง กดปุ่ม Sound Signal เพื่อเปิดปิดสัญญาณ 3. หน่วยความจำ กดปุ่มสแกนเพื่อเปิดเครื่อง กดปุ่มเมมเพื่อดูอุณหภูมิที่อ่านค่าไว้เมื่อ 32 ครั้งที่แล้ว 4. การปรับตั้ง กดปุ่มสแกนเพื่อเปิดเครื่อง กดปุ่มหมวดและปุ่ม Sound Signal พร้อมๆกันค้างไว้ 2 วินาที ก็จะมี F4 กับ 0.0 ขึ้นมาที่หน้าจอ ตอนนี้ท่านสามารถตั้งค่าเทอร์โมมิเตอร์ให้แสดงอุณหภูมิที่สูงกว่าได้โดยการกดปุ่ม Sound Signal และให้แสดงอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ได้โดยการกดปุ่มโหมด ยืนยันการตั้งค่าโดยการกดปุ่มเมม 2 ครั้ง ปัดผมออกจากหน้าผาก เช็ดเหงื่อออกจากหน้าผาก อย่าให้มีกระแสลม เช่น จากหน้าต่างที่เปิดหรือจากเครื่องปรับอากาศ เว้นระยะ 3-5 วินาทีระหว่างการวัด ทุกครั้งที่อุณหภูมิโดยรอบเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ต้องให้เทอร์โมมิเตอร์ปรับตัวให้เข้ากับอุณหภูมิโดยรอบนี้ เป็นอย่างน้อยที่สุด 15 นาทีก่อนใช้งาน วิธีใช้เล็งไปที่หน้าผากเหนือช่วงขมับจากระยะประมาณ 3-5 เซนติเมตร กดปุ่มสแกนก็จะแสดงค่าอุณหภูมิขึ้นมาทันที